รถครอบครัวที่ก็ไม่กึ่งครอบครัวนะ เพราะมันน้องคือ crossover แต่คือประหยัดน้ำมันมาก อันนี้คือเรื่องจริงนะคะทุกคนค่ะ นั่นคือ Honda เอช อาร์ วี นะคะเป็นตัว อี เอช อี วี อาร์ เอส ท็อปสุดแล้วที่สำคัญคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใช้โดยปี ยี่สิบสอง นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีดำนะคะ สีดำทั้งคันเลย ใครชอบสีดำก็แนะนำคันนี้เลยนะทุกคนค่ะล้อแม็กยางทุกอย่างคือเหมือนเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวให้ไฟกระจกด้วยนะคะ ด้ามจับเป็นแบบ keyless ให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับติ่ง LaneWatch เพิ่งมองเห็นนี่ มีติ่ง LaneWatch ด้วยเห็นไหมทุกคนมา เปิดดูภายในกันนะคะ ภายในของน้องเขานะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์แบบนี้เดินด้วยด้ายสีแดงนะคะที่พี่ขาแล้วคอนโซลหน้ารถของน้องเขาจะเป็นแบบนี้ดีไซน์อย่างนี้เลยทุกคนถือเอ้ยไม่ค่อยแข็งมากเหมือนซีวิกนะเออมาดึงโครงสร้างรถดูกันนี่เลยนะคะ ทุกคนค่ะเม็ดอาร์คสามารถเอานิ้วลูบดูได้เลยเห็นไหมเนี่ยเออรถเดิมรถสวยจริงนะคะ ทุกคนค่ะเรารับประกันโครงสร้างให้ทั้งตัวรถเลยนะพี่ๆว่ารถที่ร้านของเราเนี่ยมีแต่รถสวยๆนะคะ ทุกคนค่ะรับประกันเลยว่าไม่เคยชนหนักแน่นอนนี่มา ดูด้านท้ายกันด้ามจับน้อง เออเขาเรียกว่าไงดีไซน์เป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมาเออเปิดดูนี่แบบเบาะสามารถพับได้เรียบพร้อมกับมีแอร์หลังด้วยทุกคนที่สำคัญหลังคาซันรูฟไหมไม่ ไม่ใช่ซันรูฟดิหลังคาแก้วเออเพราะว่ามันเปิดซันรูฟไม่ได้เนาะแล้วมันกว้างมากเลยพี่ นี่เลยค่ะคันนี้เป็นตัว crossover แน่นอนว่าคันนี้สามารถเตะไฟฟ้าได้นะคะ เตะไฟฟ้าคืออะไรเตะเปิดท้ายดิอ่ะ เออนี่เห็นไหมทุกคนก็คือสะดวกสบาย แบบว่าเขาเรียกไงเป็นผู้หญิงคนเดียวถือของหนักๆก็สามารถเตะได้เลยนะคะ ทุกคนขามาข้างในของน้องเขาก็สามารถพับเบาะได้เหมาะกับขนของอะไรอย่างงี้ทุกคนใครขายของออนไลน์เฟนแนะนำรุ่นนี้เหมือนกันนะใส่ของได้เยอะ อ้าว หนึ่ง อ่ะทุกคนอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ค่ะนี่เลยนะคะ เป็นตัวแบบว่า เออเขาเรียกว่าปั๊มลมฉุกเฉินนะคะ ส่วนยางอะไหล่น้องอยู่ข้างใต้เนาะมา เดี๋ยวเราไปดูคันนี้กันนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่และออปชันน้องมีอะไรบ้าง มาถึงภายในนะคะ นี่เลยเบาะหนังของน้องเขาปรับฝั่งคนขับเนาะพูดอะไรไม่รู้เรื่อง <laughs> เบาะหนังฝั่งคนขับน้องเขาเป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้เลย ทุกคนมาดูเลขไมล์กันก่อน คันนี้เลขไมล์ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พวงมาลัยของน้องเขาเนาะเป็น multifunction มี paddle shift คือล็อกเลนและความเร็วแบบนี้เป็น cruise control นะพี่ หน้าจอของน้องเขาสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยให้ด้วยนะคะ คันนี้แน่นอนว่ามี Wireless Charge เพราะว่าน้องคือตัว อาร์ เอส นะคะ ส่วนตรงนี้ก็มีเป็นโหมด Drive Mode นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮเนาะโอเคมา เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี อาร์ เอส เออ ถูกสักทีมา เปิดห้องเครื่องกันทุกคน ปึ้ง อ่าห้องเครื่องคือเครื่องเงียบมากเครื่องคืออะไร เครื่องเงียบมากหัวน็อตอะไรไม่เคยแกะถอดนะคะ ทุกคนค่ะ จุดแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเลยมา ปึ้ง ค่าตัวคันนี้นะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นทุกคนผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทไม่เกิน หมื่นสี่พัน เนาะแบบฟรีดาวน์ใครมีเงินดาวน์วางดาวน์ได้ค่างวดจะได้ถูกลงใครสนใจคันนี้หรือคันไหนที่ร้านของเราทักข้อ